บทบาทคาสิโนวาครับ ก็เป็นอะไรที่ต้องค่อนข้างศึกษาเหมือนกันครับ แล้วก็โชคดีที่ได้ผู้กำกับก็คือพี่วีวีรภาพครับ เป็นคนอาสอนเทคนิคต่างๆ ในความพราวๆของของตัวละครตัวนี้ครับ ซึ่งพี่วีก็ พี่วีก็ได้ยินเพื่อนเล่ามาเหมือนกันครับผมก็ไปทำการบ้านมาแบบฟังเพื่อนเล่ามาเหมือนกัน
ที่เรามา
แล้วก็เอามาคุยกันว่าเออเราควรจะในความเจ้าชู้และเพลย์บอยของรวิทย์เนี่ยควรจะอยู่ในขอบข่ายไหนไปในทิศทางไหนครับ
จริงๆมันห่างไกลจากตัวเราเยอะไหม
มันห่างไกลมากครับ มันค่อนข้างเล่นยากต้องทำการบ้านหนักมากครับผมพี่วีเองก็แบบห่าง
อันนี้อันนี้จริงจังหรือเปล่า
จริงจังครับจริงจังมากพี่วีก็ ก็ต้องแบบศึกษาหนักมากทำการบ้านหนักมาก เพื่อที่จะแบบหามาบอกผมว่าเราควรจะในระดับนี้นะ ถึงจะเป็นรวิทย์ที่สมบูรณ์แบบ
ฟังแล้วมันดูย้อนแย้งเนาะ
มันดูน่าเชื่อถือครับ
จริงๆแล้วพี่วีเขาให้เคล็ดลับอะไรเราหรือว่าแบบ วิธีนู่นนี่นั่นเยอะไหมคะ
ก็ในในบางจังหวะอะไรอย่างเงี้ยครับเนื่องจากพี่วีเขาเป็นพระเอกที่แบบหนึ่งในพระเอกในตำนานเก่าใช่ไหมครับเขาก็จะแบบเออตรงแบบ
ผ่านบทบาทมาเยอะอ่าผ่านมาเยอะ
จังหวะนี้เล่นอย่างนี้นะไหนเมฆลองเล่นเล่นประมาณนี้ซิอ่าละมุนอย่างนี้สายตาอย่างนี้อ่าเขาก็จะมีแบบอะไรในใจ
ก็คือพี่วีทำให้ดูหมดเลย
พี่วีบอกผ่านผ่านผ่านวอลมาบ้างบางทีก็แบบทำให้ดูบ้างครับ
อ๋อ แล้วตอนที่พี่วีทำเป็นไงคะดูดูเนียนไหม
เชื่อถือครับโอ้โหเขาคือพระเอกในตำนานครับผม เขาเล่นได้สมบทบาทครับ
แต่แต่เราพอแบบในในเรื่องก็ดู เนียนอยู่นะดูแบบ
ก็ เราทำการบ้านในการแสดงของเรามาดีครับผมก็เลยได้ออกมาค่อนข้างแบบหลายๆคนก็บอกว่าเออเออแบบดูน่าเชื่อถือดูแบบเป็นอย่างนั้นสม character จริงๆครับ
จริงๆได้อ่านคอมเมนต์บ้างไหมคะที่คนเข้ามาบอกอุ้ยสมบทบาทนะนู่นนี่นั่น
ครับ อ่ามีครับผมผมดูในไลฟ์สดด้วยครับคนก็จะบอกว่าเออแบบรวิทย์แบบเออพ่อหนุ่มเกรี้ยวกราดอ่าพ่อหนุ่มกล้าวดูอีกแล้ว
จริงๆกับตัวละครนี้มันยากตรงไหนสำหรับเราบ้าง
อืมในตัวรวิทย์เนี่ยค่อนข้างยากตรงที่ว่ามันมีปมหลายหลายหลายเรื่องมากเลยครับซึ่งยังไม่ได้เฉลยออกมาในละคร ครับเดี๋ยววันเนี้ยจะมีหนึ่งปมละที่ที่ได้แบบเฉลยออกมาแล้วเดี๋ยวในทุกครึ่งเรื่องของละครเรื่องนี้ผมพูดเลยว่ามันมีเหตุการณ์อะไรที่แบบพลิกผันตลอดเวลามีแบบเฉลยปมมีเหตุการณ์ที่คาดเดาไม่ได้ตลอดเวลาจริงๆครับทุกครึ่งเรื่องเลย
จริงๆในเรื่องมันก็ต้องถูกคุมความเจ้าชู้ด้วยเนาะใช่ไหมคะแบบว่า
ในเรื่องแรกๆไม่ต้องคุมเลยครับแต่พอมาเจอนางเอกมันอาจจะมีแบบอ่ะนางเอกเขาเข้ามาขัดของเราแบบไม่ให้เราไปใช้ชีวิตกลางคืนไม่ให้ปาร์ตี้สังสรรค์แบบไปหาสาวๆไปเรื่อยเราเริ่มถูกคุมแล้วแล้วทีนี้เรามีเรื่องงานเข้ามาเรื่องบริษัทของพ่อเราก็เลยต้องกลับมาโฟกัสเรื่องงานด้วยครับ
อันนั้นก็คือเป็นตัวเองแล้วใช่ไหมคะเป็นตัวเองเนาะ
โฟกัสเรื่องงานเป็นตัวเองแล้วครับ
แล้วร่วมงานกับน้องแพรวเป็นไงบ้าง
คือกับแพรวเนี่ยเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วครับรู้จักกันมาอยู่แล้วก่อนหน้าที่จะมาเล่นด้วยกันถึงแม้เรื่องนี้จะเป็นเรื่องแรกที่ได้ร่วมงานกันใช่ครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบ flow ในการทำงานมากครับเพราะว่ามีอะไรเราพูดคุยตลอดเวลาเหมือนเป็นการวางแผนเป็นการ plan ในทุกๆซีน ว่าเราจะเล่นไปใน way นี้ไหมอันนี้ไม่ดีอันนู้นอันนี้อย่างเช่นครับอย่างเช่นซีนที่แบบต้องกอดกัน อ่ะก็จะมีคุยกันแล้วเดี๋ยวแพรวเข้ามากอดเราตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวเราเอาไหล่ลงข้างหนึ่งเพื่อที่แบบแพรวรับหน้ารับกล้องจะได้ไม่บังกันบิดองศานี้อะไรต่อมีอะไร
จริงๆบางคนร่วมงานกั เพื่อนมันจะมาหลุดขำกันอะไรอย่างเงี้ยเรามีบ้างไหม
มันก็มีครับมีหลายจังหวะที่แบบอาจจะแบบอ่าเป็นซีนที่ไม่ได้รับหน้าแล้วจะแบบเห็นกอดกันจากข้างหลังอาจจะมีแบบไหล่สั่นบ้างอะไรต่อมีอะไรครับให้รู้ไว้ว่าอ๋อยุงกัดนะครับอะไรประมาณนี้
ก็มีนิดนึง
นิดนึงครับ
อ่ะอย่างตอนนี้ละครเยอะนะคะพี่
ครับอ่าเรียกว่า
เหลือเหลือ
ได้ได้ได้เรื่อยๆครับผมก็ตอนนี้มีอีกสองเรื่องครับเรื่องสองทรนงและก็เล่ห์มยุราซึ่งกำลังถ่ายทำอยู่ครับ
ต้องถ่ายทั้งหมดมีเวลามีเวลาว่างไหมคะเนี่ย
อ่าสองสองเรื่องเองครับเรื่องเรื่องอ่าสาวใช้ Delivery นี่คือถ่ายจบไปแล้วครับผม
จบไปแล้วอีกสองเรื่องคือก็
ใช่ครับ กำลังถ่ายทำครับ
มาสับสนไหมคะพอถ่ายสองเรื่องไปพร้อมๆกันอย่างเงี้ย
สับสับสนไหมสองเรื่องนี้ไม่สับสนครับแต่ผมเคยมีประสบการณ์ในชีวิตที่แบบต้องต้องถ่ายแล้วแบบพูดเหน่อเหมือนประมาณแบบบุญชูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ตอนนั้นอาจจะมีติดมาบ้าง แต่ตอนนี้ไม่มีครับ
กับเรื่อง กับสองเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะอีกสอง
กับอีกสองเรื่องเหรอครับเรื่องสองทรนงเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างทรนงทรหด มากๆน่าสงสารพลิกบทบาท
คือตัวเราเป็นแบบพลิกบทบาทน่าสงสารไปเลย
ใช่ครับน่าสงสารมากจนคนดูน่าจะอยากด่าแหละเพราะไม่สู้คนเลย น่าสงสารแบบยอม
ดูแล้วขัดใจแน่ๆเรื่องนี้
ขัดใจแน่ๆครับด่าผมแน่ๆผมรอคำด่านะครับด่าได้แต่อย่าแรงมากนะครับจิตใจมันกระทบกระเทือน
อืมค่ะอีกเรื่องนึงอะค่ะ
ครับ กับอีกเรื่องหนึ่งค่อนข้างเล่น มีความกระล่อนเจ้าชู้หน่อยๆอันนี้ต้องทำกันบ้านหนักอีกแล้วเรื่องอย่างเงี้ยต้องต้องทำกันบ้านหนักอีกแล้วครับผมต้องแบบไปต้องไปฟังเพื่อนเล่ามาอีกแล้ว
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว ก็จากเอาเอาเอาจากเรื่องนี้มาเล่นเป็นแขก
ครับ มันมันมีความกระล่อนที่แตกต่างกันอันนั้นกระล่อนแบบมีปมอันนี้เรากระล่อนแบบกระล่อน
ธรรมชาติเป็นธรรมชาติ
อ่าไม่ธรรมชาติมากกะล่อนแต่ก็ยังรักผู้หญิงคนหนึ่งมันก็เลยหยุดความเจ้าชู้มีแบบผู้หญิงที่แบบเราหมายปองหนึ่งคนทำให้เราหยุดความเจ้าชู้ทุกอย่างไว้ครับ
ซึ่งมันก็แตกต่างกันสิ้นเชิง
ไม่แน่ถ้า ใช่ครับในความกะล่อนมันจะมีความแตกต่างมานะครับในแบบกะล่อนขาดความอบอุ่นกะล่อนในเวที่แบบอยากได้เขาให้เขาแบบรักเราอะไรอย่างนี้พี่วีสอนมาครับ
เราก็ได้ได้บทบาทแบบนี้บ่อยเนาะ
เพิ่งจะได้ครับเพิ่งจะได้
พอได้ก็ได้สองเรื่องติดเลย
ครับมันคงเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วแบบเขาอาจจะเห็นว่าเฮ้ยเราเล่นบทบาทอย่างนี้ได้ดีครับ เนี่ยบางบางวันถ้าแบบอันไหนไม่รู้เดี๋ยวกะโทรถามพี่วีพี่วีครับอันนี้ปรึกษาผมควรจะยังไงดีใช่ครับ
ปรึกษาพี่วี จริงๆแล้วเรารู้ตัวเองแล้วเราแบบว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ที่แบบ
ดีนะครับดี หมายถึงในในในเรื่องไหนครับ
ในอ่านเรื่องสาวใช้ก่อน
อ่าอ่าในเรื่องสาวใช้ก็
ที่ on on ไปแล้วไง
on ไปแล้วเนี่ยผมดูทุกครั้งผมจะรู้สึกว่ารู้สึกเหมือนคนดูแหละว่าลวิทหงุดหงิดเลยนักหนาหน้าจะแบบ หน้าดูเครียดตลอดเวลาหน้าอยู่อย่างเงี้ย
หน้าตึงตลอดเวลาเนาะ
ใช่ครับเพราะตั้งแต่เปิดเรื่องมานอกจากซีนแรกที่อ่ะซีนแรกที่อยู่ในผับเลยก็แบบก็เครียดแล้ว
อืม
มีเรื่องแบบกังวลใจแล้วเรียบร้อยมันไม่มีไม่มีซีนวันไหนเลยที่ ที่ทำให้รวิทแบบคลายเครียดได้แต่ขอย้ำนะครับเรื่องนี้เป็นละครอ่ารัก comedy
แต่พระเอกไม่ยิ้มเลยนะ
แต่ แต่รวิทอยู่ในในเส้นเรื่องที่ว่าดราม่า รักๆครับผม
อืม
Love and Drama ครับ
พอดูตัวเองแล้วมันเป็นยังไง เออ นั่งดูแต่เราดูละดูสดด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ครับดูสดผมผมเอาจริงๆนะเวลาดูสดโอ้โหผมชอบนั่งอ่านคอมเมนต์มากมันสนุกมากๆเลยครับผม
มันมีอันไหนที่เราชอบเป็นพิเศษไหม
อ๋อชอบเป็นพิเศษเหรอครับก็ก็อาจจะแบบบอกว่าแบบรวิทย์หล่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างเป็นความเป็นจริงอยู่ครับผมก็ชอบเหมือนกันครับ
งั้นคือต้องบอกให้แฟนละครแบบคอมเมนต์ชมกันไหมนะ
ใช่ครับคือในกองเนี่ยผมต้องเล่านะว่าในประวัติในกองเนี่ยจะมีความอวยยศนางเอกและผู้หญิงต่างๆ
อืม
คือทั้งพี่วีและก็ผู้ช่วยเนี่ยจะค่อนข้างแบบอวยนางเอกเหมือนส่งพลังบวกให้กันฉีดยากันอ่า
อ๋อ
สมมุติคัดปุ๊บก็จะบอกว่าแพลวสวยมากครับซีนนี้แพลวเล่นดีมากครับแต่ผู้ชายเนี่ยจะแบบ
แล้วมี มีเป้งหล่อมากค่ะ
ไม่เคยมีครับผม สมมุติถ้าผมหลุดเส้นหนึ่งอ่ะคัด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 ก่อนผมแพลวหลุดต้องแบบให้ช่างมาแบบปัดผมถ้าผมเมฆกับผมต้องหลุดเนี่ยอ่าหนึ่งเส้น
ปล่อยไป
เขาจะพิจารณาก่อนพี่วีดูก่อน อืมได้ได้ได้ถ่ายต่อครับประมาณนี้
ก็คือหายใจอะไรเนี่ย
คือมันก็ยังไปได้ครับ
อ่า
ก็ถามว่าน้อยใจไหมก็อืม เข้าใจแหละบางกองก็จะมีอวยผู้ชายบางกองอวยผู้หญิงอะกองนี้ให้เขาบ้าง
แต่เราอยู่ในกองที่อวยผู้หญิง
ใช่ครับแต่ทุก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้แฟนละครมาอวยแทน
ใช่ผมรออ่านอยู่นะครับผมทุกคอมเมนต์สนุกครับ
อะอย่างปีนี้เป้าหมายชีวิตเป็นยังไงคะเนี่ยได้เข้าสู่เลขสามแล้วไง
ครับปีนี้จะเข้าสู่เลขสาม
เตรียมไหม มันรู้สึกเปลี่ยนไหมคะ
อายุเป็นเพียงตัวเลข จิตใจยังเด็กอยู่ ครับถามว่ามันมีจุดเปลี่ยนเยอะไหมก็อาอาจจะมีแบบเรื่องสุขภาพร่างกายเราอาจจะต้องแบบเมื่อก่อนเราฟิตเนสปุ๊บเราไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยขนาดนี้แต่เดี๋ยวนี้อะเราจะเหนื่อยมากขึ้น
แสดงว่าเราเริ่มสัมผัสได้แล้วว่า
สัมผัสได้แล้วว่าเราต้องต้องรักษาสุขภาพมากขึ้นครับ
อืม
แต่ปกติเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วมันก็เลยแบบไม่ได้มี side effect อะไรมากครับ
แต่มันก็แค่แบบไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมคือบางบางบางอย่างมันอาจจะมีผลทางใจอย่างเช่นแบบกินแล้วเราเรากลัวแบบกินเยอะไปแล้วเราจะอ้วนหรือเปล่าก็เลยพยายามแบบคุมบ้างถ้าไม่นับกันแบบต้องคุมคุมอาหารเพื่อถ่ายละครนะครับเราจะแบบมีความคิดว่าเอ้ยถ้าเรากินเยอะเกินไปมันจะลงพุงไหมมันจะเอาออกยากไหมครับ
แสดงว่าเราก็แบบว่าค่อนข้างดูแลตัวเองหนักกว่าแต่ก่อน
หนักกว่าแต่ก่อนครับผมเรียกว่าโฟกัสมากกว่าครับคุมจิตตัวเองด้วยครับ
แต่จริงๆเราก็ไม่ใช่คนกินอะไรเยอะหรือเปล่า
กินเยอะครับ
หรอ
ซัดบุฟเฟ่ต์ตลอดเลยครับผม
แต่เราออกกำลังกาย
แต่ออกกำลังกายครับและเป็นใน base พื้นฐานของตัวเนี่ยเป็นคนค่อนข้างเผาผลาญดีอยู่แล้วครับ
เออ
แต่ก็ไม่ประมาท
และ และอย่างเป้าหมายชีวิตนะคะหลายคนแบบพอเริ่มมีอายุมากขึ้นก็จะมีเป้าหมายในชีวิตที่แตกต่างกันอย่างเราแบบมองว่ายังไง
ครับ ผมเหรอครับเป้าหมายชีวิตของของปีนี้ไหมครับหรือว่า
แบบหลังจากนี้ก็ได้เพราะว่า
หลังจากนี้
เราก็ก้าวก้าวข้ามแบบสู่วัยวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่เนาะ
ครับ หลังจากนี้ก็ยังอยากเป็นนักแสดงอยู่ครับอยากมีละครแบบบทบาทที่ท้าทายมากขึ้นเรื่อยๆสนุกขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป้าหมายใหม่ที่เข้ามาอยากจะแบบ อาจจะทำผลิตภัณฑ์อาหารหรือว่าเปิดร้านอาหารในอนาคตครับเพราะว่าตั้งแต่ไปแข่ง MasterChef มาก็รู้สึกว่าแบบ มันสนุกกับการทำอาหารรู้สึกใจรักการทำอาหารมากขึ้นครับ
แต่เราก็ถ่ายคลิปทำอาหารมาให้แฟนๆดูตลอดเลยนะ
ครับก็เราไม่รู้จะระบายลงที่ไหนแล้วก็อ่ะระบายลงทางการลง
นี่ไง
ไอ จี ลงสื่อโซเชียลต่างๆครับ
แต่หลายคนก็แซวว่าอัดแน่น ถ่ายละครหนักขนาดนี้ยังมีเวลาถ่ายคลิปอีกไหมคะ
มีเวลาครับเราพยายามแบ่งเวลาครับในวันไหนที่แบบว่างปุ๊บอ่ะเราอัดคลิปแล้วเราอัดเก็บไว้เป็นสต็อกตึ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 กแล้วก็เอาไปลงครับ
เราชอบทำอาหารมากเลยเนาะ
ชอบครับชอบตั้งแต่หลังจากไปแข่งมาครับผม
คือตอนแรกเราไม่ได้มีความชอบในในในด้านนี้ใน
คือผมเป็นคนชอบกินมาเป็นหลัก
อืม
ชอบกินปุ๊บมันบางทีเราขี้เกียจขับไปร้านอาหารรถติดเนาะแบบ
ฝนตกอะไรหลายๆอย่าง
ใช่ครับเราก็เลยแบบอ่ะอยากทำกินเองเมื่อก่อนเนี้ยทำเป็นแค่แบบเซียเนื้อต่างๆทำเนื้อเป็นก็ชอบทำในระดับหนึ่งแต่พอหลังแข่งปุ๊บคือชอบแบบชอบเลยครับ
แต่ทุกวันนี้คือเมนูนี้แบบหลากหลายมากเลยนะคะ
ครับก็พยายามเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็พยายามหาเมนูที่แบบง่ายๆทุกคนสามารถทำตามได้ไม่ยากเกินไป
ทุกวันนี้เราลงแต่ใน Netflix ใช่ไหมเราอยากจะทำเป็นช่องเป็นอะไรอย่างเงี้ย
มี plan ว่าอยากทำ YouTube ด้วยครับแต่ว่าเตรียมการเตรียมอุปกรณ์
มันต้องยิ่งใหญ่กว่าทุกวันนี้นะ
อยากให้มันดีครับแล้วก็ไม่อยากให้มันเครียดเกินไปไม่อยากให้มันเป็นรูปแบบรายการรูปแบบเก่าที่แบบเราอาจจะแบบพาไป แต่มีอะไรใหม่มากกว่าเดิมครับ
แสดงว่ามี plan มี
พยายามไม่ให้ซ้ำมี plan ครับผม
plan เร็วๆนี้ไหมคะ ก็ต้องรอรอติดตามต่อ
รอ รอเอาจริงรอไอโฟนสิบห้าออก ครับ
<laughs> จริงเหรอ
ครับผม
พร้อมถ่ายเลย
พร้อมถ่ายเลยรอให้มันออกครับ
โอเคค่ะ